ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครแอดเฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho แล้ววันนี้ก็อยู่กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าภายในคลิปนี้มันจะเป็นการอ่านตำนานเงาที่แตกสลายนะก็คือการที่เพื่อนๆร้องขอมานะครับ โดยคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ให้เพื่อนๆเลือกนะว่าจะเอาตำนานเงาที่แตกสลายหรือว่าจะเป็นดาบเดี่ยวห่วงซานนะแต่ว่าเพื่อนๆเลือกที่จะอ่านเงาที่แตกสลายก็เลยโหวตตามจำนวนเสียงคนข้างมากเนาะทีนี้หลังจากที่ผมอ่านไปสักพักนะอันนี้ผมมาอัดทีหลังหลังจากที่อ่านจบนะผมรู้สึกว่ามันจะงงๆหน่อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆฟังอ่านมาเนี่ยเดี๋ยวก็รบกวนเพื่อนถ้าเกิดฟังจบแล้วเนี่ยก็รบกวนให้ถึงท้ายคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องราวของทั้ง6เล่มเนี่ยไว้ในท้ายคลิปอีกทีเนาะโอเคสำหรับใครที่เข้าใจแล้วเชิญรับชมได้เลยครับตำนานเงาที่แตกสลาย ตอนที่1รอบๆเข่าของเหล่าทวยเทพฉันคือนายพลเหวยหยางผู้ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงเป็นทูตของจักรพรรดิในภารกิจของราชวงศ์ยังไม่รีบหลีกทางไปอีกนายพลอย่างนั้นเหรองั้นเดี๋ยวนี้มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงนี่เป็นยศทางทหารแล้วงั้นเหรอฉันคิดว่ามันเป็นแค่หน่วยงานราชการซะอีกมีตอบอย่างไม่ลังเลทันใดนั้นใบหน้าของฝั่งตรงข้ามก็แดงก่ำแค่คนไร้การศึกษาที่อยู่ตามชายแดนอย่างแกนะมันจะไปรู้เรื่องอะไรอย่าบอกนะว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้ราชวงศ์เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วนักรบดาบสองคมที่มากับพวกเขาก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน ฮ่าฮ่างั้นก็จบการเดินทางอันยาวนานของเราสู่เมืองหลวงในที่สุดรถม้าก็ผ่านด่านตรวจสอบไปหลายพันไมล์เพียงเพื่อจะมาจบที่โรงแรมเล็กๆในป่าแห่งนี้ฉินเด็กในร้านจ้องไปที่ใบหน้าอันแดงกล่ำของเหวยหยางอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเธอคือเจ้าหน้าที่หญิงที่ปลอมเป็นชายสายตาของพี่ชายช่างหลักแหลมยิ่งนักนักรบคนหนึ่งพูดขึ้นมาเธอคือเลขาธิการหน่วยงานราชพิธีเราสองคนเป็นนายทหารหลวงคนหนึ่งคือทหารราชองครักษ์ส่วนอีกคนหนึ่งมาจากจักรวรรดิซึ่งเราทั้งสองคนนั้นเชี่ยวชาญในด้านการใช้ง้าวและดาบเราได้รับคำสั่งจากรัฐมนตรีหลวงให้มาที่นี่เพื่อรับเอาดาบมารคืนไปนะ <laughs> ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาแต่อย่างน้อยเรื่องเกี่ยวกับราชวงศ์ก็ไม่ได้หลอกหรอกนะนักรบอีกคนที่ดูท่าทางอายุยังน้อยอยู่นั้นพูดเสริมขึ้นมาเรื่องของดาบมารนั่นมีก็เคยได้ยินหรอกนะว่ากันว่านะเมื่อ5 หรือ 600 ปีก่อนมีอุกกาบาตร่วงลงมาจากท้องฟ้าซึ่งอุกกาบาตนี้ถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าในปฐพีนี้และควรจะต้องถูกนำไปให้แก่ราชวงศ์อย่างไรก็ตามกลับมีช่างตีเหล็กนามว่าเฟิงได้นำอุกกาบาตนั้นไปใช้เป็นการส่วนตัวและสร้างดาบมารขึ้นมาทั้งหมด9เล่มด้วยกันว่ากันว่าดาบมารเหล่านั้นน่ะสามารถดูดซับสติปัญญาของมนุษย์และสร้างความปั่นป่วนแก่ยุทธภพเป็นวงกว้างอย่างนี้นี่เองเมื่อพูดจบแล้ว มีก็เปิดประตูห้องน้ำจะยังไงก็ได้ละนะแต่รีบออกมาจากห้องน้ำเดี๋ยวนี้ในที่สุดเหวยหยางที่ถูกมองออกว่าปลอมเป็นผู้ชายก็ยอมแพ้และแสดงเสียงจริงออกมาซึ่งเสียงของเธอนั้นทั้งนุ่มนวลแล้วก็อ่อนหวานน่าฟังเป็นอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่เหวยหยางนั้นเป็นสตรีผู้ที่ได้รับการสั่งสอนจากราชวงศ์แตกต่างจากบุรุษอย่างพวกเราที่จะไปทำธุระที่ไหนก็ได้ยังไงพี่ชายก็ช่วยรีบหน่อยเถอะนะจากนั้นมีก็ล้างมือเสร็จก็ออกจากห้องน้ำและมานั่งร่วมโต๊ะกับนักรบทั้งสองมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่เราจะได้พบกับผู้ที่เคยชินกับเรื่องของราชวงศ์อย่างนี้นะคนที่ดูเหมือนจะเป็นทหารองครักษ์ทักมีขึ้นมาจะรังเกียจไหมถ้าจะเล่าความเป็นมาของเธอให้พวกเราได้ฟังบ้างฉันน่ะมีชื่อว่ามีทินเรนพ่อของฉันเคยเป็นหัวหน้ารัฐมนตรีพิธีชุมนุมหลวงต่อมาถูกจัดฉากใส่ร้ายว่าคดโกงก็เลยลาออกแล้วก็กลับบ้านนอกนี่แหละมีเกาคางตัวเองอย่างช้าๆและพูดว่าพ่อของฉันนั้นเปลี่ยนไปตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นสักวันฉันจะกลับสู่ราชสำนักเพื่อล้างข้อกล่าวหาและกู้ชื่อเสียงให้กับตระกูลตอนที่2เรื่องของการครอบครองอร่อยหลังจากที่เหวยหยางนั้นกำลังรับประทานอาหารอยู่ก็ได้มีวิญญาณบางสิ่งนั้นเข้ามาครอบครองร่างของเหวยหยางหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนกลายเป็นคนที่อ่อนโยนและใจเย็นลงมากเธอหยิบพายเนื้อที่มีทำขึ้นมาและกัดเข้าไปคำเล็กๆหนึ่งคำแล้วก็โดนลวกปากภาพของเธอในตอนที่แลบลิ้นออกมาเพื่อระบายความร้อนช่างน่ารักจริงๆฉันไม่ไหวแล้วต้องรอย่อยก่อนสักหน่อยมีผู้ใช้ลูกตาข้างหนึ่งเพื่อทำให้วิญญาณสงบและหยิบพายเนื้อขึ้นมากินบ้างเธอพูดใหม่อีกทีสิเหมือนมีเขาจะรู้แล้วนะครับว่าเหวยหยางเนี่ยตอนนี้โดนวิญญาณบางดวงเนี่ยเข้ามาครอบครองร่างอยู่สิ่งที่เรียกว่าอุกกาบาตในตอนนั้นแท้จริงแล้วก็คือง้าวแห่งสวรรค์มันถูกมนุษย์ตัดจนขาดและนำไปทำเป็นดาบมาทั้ง9เล่มซึ่งเล่มนี้ก็คือดาบมารหอกทะเล Source of Mist แล้วก็อีก2เล่มที่พวกเขารวบรวมมาได้เมื่อก่อนหน้าจากนั้นมียังถามนะครับแล้วเธอคือใครฉันน่ะคือลูกสาวของผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นจักรพรรดิแห่งสวรรค์แต่ฉันลืมชื่อของฉันไปแล้วครั้งหนึ่งน่ะฉันเคยรับหน้าที่สอบสวนและพิจารณาคดีความหรือถ้าจะใช้ภาษาของพวกเธอก็คือผู้พิพากษานั่นแหละนะเนื่องจากสำนักราชพิธีนั้นต้องรับผิดชอบต่อพิธีการบูชาและการถวายของสักการะพ่อของมีจึงบังคับให้เขาเรียนรู้ทุกรายละเอียดและคำพูดในพิธีกรรมของราชสำนักทุกครั้งและเนื่องจากพิธีกรรมส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับกองกำลังที่แปลกประหลาดและเทพเจ้าอารมณ์เขาจึงพอที่จะรู้ถึงวิธีการจัดการกับพวกเขาเหล่านี้ได้บ้างตัวอย่างเช่นเขารู้ว่าเทพมีแนวโน้มที่จะปกป้องชื่อของพวกเขาอย่างระมัดระวังนั่นก็เพราะว่าความรู้เกี่ยวกับชื่อที่แท้จริงของเทพเจ้าจะช่วยให้มนุษย์สามารถควบคุมพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่าเธอคนนี้จะลืมชื่อของเธอไปอย่างง่ายๆเพราะงั้นทางราชวงศ์เลยอยากจะริบเอาดาบคืนไปเพื่อหลอมเป็นเงาแห่งสวรรค์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งงั้นเหรอมีนั้นกำลังพยายามทำใจยอมรับกับความเอ็นเอียงเหล่านี้เลยไล่ถามต่อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าของร่างกายนี้น่ะไม่รู้เรื่องอื่นเลยเธอเพียงแต่โกรธแบบสุดๆและอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองนะเหวยหยางนำมือทาบไว้ที่กลางหน้าอกของตนแล้วก็ฉันควรที่จะใช้พิธีส่งเซียนอะไรเพื่อส่งเธอไปไหมมีนั้นถอดผ้าคาดตาที่พันตาเขาอยู่หนึ่งข้างแล้วจากนั้นฉันจะได้ดวงตาคืนหรือเปล่าบอกมาชื่อหนึ่งสิหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเงยหน้าขึ้นมาทั้งๆที่ยังมีเศษพายติดอยู่ที่ปากอย่ามาไร้สาระนะการตรวจราชการของจักรพรรดิน่ะมันเป็นหน้าที่ของจักรพรรดิเองฉันจะเรียกทึกทักว่าได้ตำแหน่งของรัฐมนตรีพิธีชุมนุมหลวงนี่มาด้วยตาเพียงข้างเดียวได้ยังไงยังไงฉันก็ต้องรวบรวมเศษชิ้นส่วนของเงาแห่งสวรรค์นั้นอยู่แล้วหญิงสาวพูดขึ้นมาไม่อย่างนั้นโลกนี้ ได้ถึงกาลาวสานแน่ๆ มีนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไร เพียงแต่แค่จ้องมองไปยังหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า เธอไม่จำเป็นต้องร่วมทางไปกับฉันก็ได้ แต่เพื่อความปลอดภัยของผู้คนยังไงขอยืมตาของเธอไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะ ตอนที่ 3 การเดินทางสู่ทิศตะวันตกอันมืดมิด สิ่งที่ฉันพอจะทำได้เพื่อเธอก็มีเท่านี้แหละนะ มีทำกับข้าวที่ทำเสร็จเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารเรื่อยๆ จากนั้นก็นั่งลงตรงฝั่งตรงข้ามของเหวยหยาง แขนขวาของเหวยหยางนั้นหักจากการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายเมื่อสักครู่ มันยังคงถูกพันด้วยผ้าพันแผล เธอจ้องมองไปที่มีอย่างจริงจังเป็นเวลานาน แต่มีนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เก้าอี้เท้าคางของเขาและมองลงต่ำ ซึ่งทั้งคู่นั้นนั่งอย่างเงียบๆอยู่พักใหญ่ ในที่สุดเหวยหยางก็ลองใช้มือซ้ายคีบตะเกียบขึ้นมา แต่ก็คีบลูกชิ้นที่อยู่ในซุปร้อนๆนั่นไม่ได้สักที มีถอยหลังหายใจแล้วก็หยิบตะเกียบขึ้นมา เอาเถอะฉันป้อนเธอเองละกันเธอทำให้ฉันได้มากกว่านี้อีก ทันใดที่เหวยหยางนั้นกินเข้าไปได้ไม่กี่คำ เธอก็พูดออกมาอย่างนี้ แน่นอนว่าอารมณ์ของเธอยังคงเหมือนเดิม ไม่มีหวั่นไหว คณะรัฐมนตรี พิธีชุมนุมหลวง นั้นมีไว้เพื่อเทิดทูนและบูชาพวกเธอ ทั้งหมดที่อยู่เบื้องบน การรับใช้เธอเป็นหน้าที่ของครอบครัวของฉัน ในเมื่อเทพเจ้าลงมือเองแล้ว มนุษย์อย่างพวกเราจะยังทำอะไรได้อีกล่ะ หลังจากประโยคนี้มีก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เธอต่อสู้กับเจ้าของดาบมาร ไม่ใช่ว่ามีวิธีที่ทำให้หอกลอยและควบคุมดาบได้งั้นเหรอ ทำอย่างนั้นแล้วก็สบายเลยนี่นั่นเป็นวิชาที่พ่อของฉันถ่ายทอดมาให้ มีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายในการพิพากษาความชั่ว และการประกาศความยุติธรรม ไม่ อยู่ๆเสียงของเหวยหยางก็สั่นเครือ ไม่สามารถใช้พร่ำเพรื่อได้หรอกนะ ก่อนที่เขาจะตายเขาพูดอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดมากๆ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของพ่อฉัน มีนั้นนำมือไปเล่นกับไฟด้วยความเบื่อ รัฐมนตรีมีนั้นไม่ใช่ทั้งผู้บริสุทธิ์และผู้กระทำความผิด ประโยคนี้มีความหมายว่าอย่างไงกันนะ ถ้าหากว่าทางราชวงศ์ไม่ได้อยากที่จะสร้างเงาแห่งสวรรค์ขึ้นมาใหม่จริงๆแล้วก็ถ้าอย่างนั้นลูกสาวจักรพรรดิแห่งสวรรค์ที่สิงร่างของเหวยหยางอยู่ก็ทำให้เขานั้นเป็นศัตรูกับทางราชวงศ์งั้นสิราวกับจะเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของมีใบหน้าของเหวยหยางนั้นดูมืดมนภายใต้แสงเทียนเธอพูดว่าเธอไม่จำเป็นต้องช่วยฉันอีกต่อไปเธอก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาช่วยราชวงศ์หรอกมีนั้นตอบเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วก่อนอื่นฉันต้องไปถามความจริงจากตาแก่ก่อนเหวยหยางนั้นพูด เราจะไปหาท่านพ่อของเธองั้นเหรอ งั้นฉันต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่กับแต่งหน้าก่อนถึงจะดี เขาก็แค่ตาแก่คนหนึ่งไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรอกมั้ง ทันใดนั้นเหวยหยางก็มีปฏิกิริยาที่คาดไม่ถึง นี่มันเป็นหน้าที่ของเธอไม่ใช่หรือไง ตอนที่ 4 แผนเด็ดเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งหรือแม้แต่เหล่าเซียนก็คงทำอะไรไม่ได้ ดาบ Sword of Flame คาทากุโกชะมันถูกทำขึ้นมาจากชิ้นส่วนของเงาแห่งสวรรค์ที่เคยเป็นดารานีแห่งดินแดนไฟ ขอโทษทีในภาษาที่เจ้าหญิงเข้าใจก็คือมันถูกทำขึ้นจากอักษรรูนของดินแดนแห่งไฟ ทำไมนักรบจากแดนตะวันตกที่อยู่ตรงหน้าจึงสามารถใช้ดาบได้อย่างเก่งกาจเพียงนี้ โดยทั่วไปแล้วคนที่ถูกดาบมารดูดสติปัญญาเข้าไปจะสูญเสียสติสัมปชัญญะและวิชาในการต่อสู้ที่มีอยู่เดิมไป หวยหยางดูแลแขนที่หักของเธอและหอบท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัด โดยปกติแล้วความสามารถของเธอจะช่วยให้เธอสามารถแก้ไขกระดูกที่หักได้ แต่เปลวไฟที่ไม่สามารถดับได้นั้นจะยังคงเผาแผลที่ลุกไหม้ของเธออย่างไม่ลดละ และสายตาของเธอเริ่มพร่ามัวจากการสูญเสียเลือดมี ก้าวมายืนข้างหน้าเธอเพื่อกันเธอออกจากธนูดูจากสายตาของเธอแล้วดูท่าจะอยากถามหลายเรื่องเลยสินะเอาเถอะฉันจะบอกอะไรให้กันแล้วกันฉันฆ่าพ่อของเธอก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะขัดขวางการคืนชีพของราชาแห่งเทพส่วนเหตุผลที่ฉันสามารถควบคุมรูนของดินแดนแห่งไฟได้มากกว่าคนอื่นๆนั้นก็เพราะว่านักรบจากแดนตะวันตกง้างดาบมารขึ้นมาเพราะว่าฉันคือนักรบแห่ง Hunt from Above ผู้ชื่นชอบในการฆ่ายังไงล่ะครั้งหนึ่งจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ทำสงครามกับอาซูล่าโดยเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่สงครามแล้วเขาได้คัดเลือกกองทหารจาก3ดินแดนและทำให้พวกเขานั้นสงบใจด้วยการบอกว่าจะให้มาเป็นกองทหารแห่งสวงสวรรค์ของเขาหลังความตายของพวกเขาบางครั้งพวกเขาถูกห้อมล้อมไปด้วยสภาพอากาศที่โหดร้ายที่เต็มไปด้วยเมฆสายฟ้าและพายุทอร์นาโดผู้คนต่างพูดถึงพวกเขาในนามกองทหาร The Hunting from Above แห่งสวงสวรรค์ยังไงล่ะทำไมถึงนักรบผู้ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นมองดูดาบมารที่แตกเป็นเสี่ยงๆและตัวเองก็ถูกผลักจนได้รับบาดเจ็บท่ามกลางความวุ่นวายมีได้นำดาบที่พ่อของเขาทิ้งไว้ออกมาซึ่งมันมีจุดประสงค์ในการแสดงท่าทางต่อต้านมากกว่าความพยายามที่จะต่อสู้อย่างแท้จริงโดยตัวเขาเองนั้นไม่รู้เลยว่านี่คือดาบมารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทั้งหมดทั้ง9เล่มที่ครั้งหนึ่งนั้นมันเคยเผาโลกทั้งใบให้กลายเป็นเถ้าถ่านเลเวทานซึ่งหากจะพูดว่ารูนของดินแดนแห่งไฟนั้นประกอบไปด้วยความลึกลับแห่งดินแดนแห่งไฟเช่นนั้นเลเวทานก็เป็นความจริงอมตะของดินแดนแห่งไฟดาบมารที่แต่เดิมได้ดับไปแล้วเนื่องจากมันเผาไหม้โลกจนไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่านแต่กลับมาลุกไหม้อีกครั้งเนื่องจากกลืนกินรูนแห่งดินแดนไฟเข้าไปโลกทั้งใบพินาศไปอีกแล้วงั้นเหรอเมื่อพูดจบลงเหวยหยานก็ล้มลงไปตอนที่5มรดกของเทพธิดาสิ่งที่เจ้าทำไปถือเป็นการช่วยเหลือผู้คนซึ่งนั่นสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้กล้าเจ้าชายกุมมือประสานกันไว้อยู่ด้านหลังของเขาและเดินวนรอบมีผู้ที่หมอบคำนับลงกับพื้นแต่ว่าจิตใจของมีนั้นไม่ได้หวั่นไหวแต่อย่างใดส่งมอบเงาแห่งสวรรค์มาซะและหลังจากนั้น30วันตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐมนตรีพิธีชุมนุมหลวงจะเป็นของเจ้าซึ่งหากว่าเจ้าต้องการแล้วก็ภายใน10ปีจะเอาตำแหน่งเลขาธิการอาวุโสเลยก็ได้เจ้าชายนั่งลงคำตอบของเจ้าล่ะคนสามัญที่ต่ำต้อยไม่กล้าจะพูดจนกว่าพระองค์จะอนุญาตให้เขายืนขึ้นนั่นก็เหมือนกับเจ้าสั่งให้ข้านั้นอนุญาตให้เจ้าลุกขึ้นยืนไม่ใช่หรือมิได้ไม่ได้ในฐานะของผู้ที่สักวันหนึ่งจะเข้าขึ้นมาเป็นท่านหลอดของประเทศเฮ้อ อะไรกันล่ะเนี่ยอยู่ๆมีก็เปลี่ยนท่าทางตามพิธีกรรมของราชวงศ์น่ะไม่จำเป็นต้องหมอบคำนับลงกับพื้นหรอกนะแต่กล่าวกับเจ้าชายว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ3ครั้งก็พอแล้วฉันก็แค่เห็นว่าวันหนึ่งเธอจะได้เป็นราชาก็เลยอวยพรล่วงหน้าไปแล้วคุณมาทำเชิดหน้าใส่ฉันทำไมกันเจ้านี่ฉันทำไมมีนั้นยืนขึ้นฉันจะมอบง้าวแห่งสวรรค์ให้เธอครึ่งหนึ่งส่วนรูนแห่งไฟของดินแดนแห่งไฟน่ะฉันจะเอาไปถวายให้แก่พ่อจริงๆแล้วหลักๆก็เพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องเลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นแหละนะช่วยไม่ได้นี่ขอแค่หน้าตาเหมือนกันก็ยังดีอีกหน่อยนี่จะถูกรู้จักในฐานะอาวุธสุดยอดชั้นหนึ่งอันใหม่ของประเทศชาติ <laughs> ฮ่าฮ่ามีนั้นนั่งลงตรงหน้าของเจ้าชายอย่างไม่มีท่าทางเกรงใจใดๆพวกเราก็ล้วนดื่มนมแม่โตมาด้วยกันทั้งนั้นแต่ไงเธอถึงได้โง่อย่างนี้นะ สามหาว ข้านับถือเลดี้มีในฐานะแม่นมของข้านี่ก็ถือว่าข้านั้นอดทนกับเจ้ามากแล้วนะไอตำแหน่งหัวหน้ารัฐมนตรีพิธีชุมนุมหลวงอะไรนั่นน่ะใครจะเป็นก็ให้มันเป็นไปเถอะฉันกลับก่อนนะเจ้าชายอึ้งจนพูดไม่ออกไปชั่วครู่หนึ่งหวยหยางล่ะมีนั้นกลับไปกินข้าวและแสดงท่าทางอย่างเป็นห่วงออกมาโอ้เธอได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นเลขาธิการหน่วยงานราชพิธีเนื่องจากคุณงามความดีที่สามารถกู้ดาบคืนมาได้ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนการร้ายของพ่อของเธอซึ่งเป็นรัฐมนตรีหลวงโดยท่านรัฐมนตรีสำนักราชพิธีและเลขาธิการอาวุโสทั้งคู่ให้การเป็นพยานซึ่งฉันนั้นจะเป็นคนดูแลเธอเองฟังดูแหม่งๆนะแต่ว่าก็โอเคแหละคนคนนั้นไปซะแล้วดวงตาที่เสียไปก็ได้คืนมาแล้วแต่จนถึงเดี๋ยวนี้บางส่วนก็ยังรู้สึกเจ็บราวกับอาการหลอกหลอนแบบคนแขนหักที่ยังรู้สึกว่าปวดอยู่ตอนที่6ความว่างเปล่าข้าไม่ได้สร้างเจ้ามาเพื่อวันหนึ่งเจ้าจะได้เอาเงานั่นทะลวงข้าหรอกหรือเมื่อรู้ตัวราชาแห่งเทพก็ล่องลอยสู่สวงสวรรค์ไปสู่สายฟ้าฟาดและสายลมร่ายรำต้อนรับการกลับมาของเขาแต่เธอนั้นไม่กลัวอีกแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่เธอรอคอยมาตลอดทั้งชีวิตช่วงเวลาที่เธอถูกสร้างขึ้นมาตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาไม่นี่ไม่ใช่ที่มาของความกล้าของเธอความกล้าของเธอนั้นคือช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกับเขาเงาแห่งสวรรค์เออร์มินที่เคยแทงเอ็กซิสมันดิและเชื่อมต่อโลกทั้ง9เข้าไว้ด้วยกันบัดนี้แบบจำลองของมันได้กระจายไปทั่วทั้งสวรรค์ด้วยความหวาดกลัวในความบ้าคลั่งในสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่ตนเองนั้นสิ้นชีวิตไปราชันแห่งเทพจึงได้สร้างเงาแห่งสวรรค์เล่มสุดท้ายและตั้งชื่อให้มันว่า Prinzessin der Velutigelang เจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์ในช่วงเวลานี้มันไม่สิเธอจะสามารถปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมาได้ปัจฉิมลิขิตจากบรรณาธิการเขียนไว้ที่ท้ายของฉบับตำนานเงาที่แตกสลายได้รับการตีพิมพ์สำเร็จเป็นครั้งแรกโดยอินาซึมะแห่งสำนักพิมพ์ยายเพื่อรวบรวมวัฒนธรรมในด้านต่างๆของหลี่เย่ออกมาเป็นรูปแบบนวนิยายโดย5ฉบับแรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากและกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมของอินาซึมะและหลี่เย่รวมถึงเป็นข้อเท็จจริงในเชิงพาณิชย์ว่าการมีฉบับที่ 6 ออกมาบ่งบอกถึงความสำเร็จของมันได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วฉันเชื่อว่าการจบลงอย่างกระทันหันของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในฉบับที่ 6 นี้จะไม่ทำให้ผู้อ่านที่ติดตามมาโดยตลอดต้องผิดหวังอย่างแน่นอนอาจจะละนะแม้ในตอนจบอาจจะดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงฉันต้องบังคับให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นมาโดยความพยายามที่จะกดดันคุณจิวผู้แต่งเรื่องนี้ให้ประกอบเรื่องราวขึ้นมาเป็นซีรีส์ใหม่ความจริงก็คือเขาต้องเร่งผลิตผลงานเพื่อให้ออกมาได้ทันเวลาตีพิมพ์คุณจิวจึงต้องสร้างสรรค์ผลงานที่ต่างจากสไตล์ปกติของเขาไปบ้างเนื่องจากคุณจิวต้องการที่จะท้าทายความสามารถของตนเองในฐานะนักเขียนคนหนึ่งด้วยณจุดนี้เรารู้สึกเห็นใจแฟนๆของผู้ที่ติดตาม5ฉบับแรกของเรามาโดยตลอดด้วยโอกาสนี้เราจึงขอประกาศตีพิมพ์ 5 ฉบับแรกในเวอร์ชั่นสำหรับนักสะสมในรูปแบบเซตกล่องไม้แบล็กวูดผู้ที่ได้แต่ติดตามอ่านตำนานเงาที่แตกสลายไปมาตลอดจากร้านหนังสือนี่เป็นโอกาสอันดีเยี่ยมที่คุณจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของด้วยตัวเองแล้วนอกจากนี้เราก็ยังหวังว่าจะได้ติดตามเรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์ต่อไปในอนาคตด้วยเช่นกันโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องกันนะครับก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มี Impact อะไรต่อเนื้อเรื่องเลยนะแต่ว่ามันก็มี Impact มากๆในตอนท้ายเหมือนกันนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันก็คืออยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีอุกกาบาตตกลงมาครับตกลงมาที่โลกมนุษย์แล้วอุกกาบาตนั้นนะคือสวรรค์มันทำพลาดแล้วตกลงมาคนบนสวรรค์เนี่ยจะเรียกสิ่งนี้ว่าง้าวแห่งสวรรค์ประมาณนั้นครับและทีนี้ มันด้วยความที่มันเป็นแร่ธาตุใหม่และเป็นแร่ธาตุที่แข็งแรงนะทางจักรพรรดิเนี่ยหรือว่าทางราชวงศ์ตอนนั้นเนี่ยก็เลยสั่งให้คนเนี่ยไปเอาไอ้อุกกาบาตนี้มาเพราะคิดว่าเป็นแร่ธาตุอะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยคนที่ทำการแยกชิ้นส่วนแร่ธาตุเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ยเขากลับเอาไปใช้ส่วนตัวครับแล้วก็แยกออกเป็นทั้ง9ชิ้นนะแล้วก็สร้างออกมาเป็นดาบมานั่นเองครับก็คือดาบมาก็จะมีพลังมากเป็นพิเศษใช่ไหมทีนี้ทางราชวงศ์ก็พยายามที่จะไปนำดาบเนี้ยกลับคืนมานั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับว่า ยิ่งมีอาวุธที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแบบมีอำนาจขยายอำนาจได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นก็คือเราแข็งแกร่งทีนี้เวลาก็ผ่านไปครับบนสวรรค์เนี่ยก็ได้ส่งคนลงมาคนหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นลูกสาวของอดีตจักรพรรดิแห่งสวงสวรรค์นั่นเองเขาก็ลงมาพอลงมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปสิงร่างของเชื้อสายราชวงศ์คนหนึ่งแล้วกันในราชสำนักโดยคนที่สิงร่างเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้ร่างผู้หญิงคนนั้นเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้ชายนะโดยการแต่งเป็นชายเพื่อนๆแล้วก็ออกมาตามหาดาบประมาณนั้นแล้วด้วยความที่ตัวเอกของเราที่มีชื่อว่ามีเนี่ยน่าจะมีพลังอะไรบางอย่างอยู่ในตาเขานะทำให้เทพองค์เนี้ยหมายตามีที่จะแบบให้เขาเนี่ยมาช่วยตามหาดาบนั่นเองหลังจากที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มีฟังเนี่ยเขาก็เหมือนกับตกลงนะว่าจะไปช่วยตามหาดาบทีเนี้ยมันก็ตัดมาเลยครับนิยายเนี่ยก็ตัดมาเลยมาถึงตอนที่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลยนั่นเองครับทำให้เรื่องเนี่ยเฉลยออกมาว่าหลังจากที่แยกออกเป็นทั้ง9ดาบแล้วเนี่ยมันก็ได้มีกองกำลังหนึ่งนะที่อยู่บนสวงสวรรค์เนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรที่ต้องการไอ้หลอมง้าวขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็ลงมาเหมือนกันนะโดยกองกำลังนี้เนี่ยมันเป็นกองกำลังที่เก่งมากครับมีชื่อกองกำลังว่า Hunting from Above จะว่าง่ายๆคือกองกำลังเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นกองทหารที่อยากยึดอำนาจอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับมันก็เลยลงมาเพื่อที่จะเอาดาบเนี่ยมาหลอมทำกลายเป็นง้าวเหมือนเดิมจะได้มีแบบอำนาจพอที่จะยึดสวรรค์ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าพระเอกมันก็มีดาบอันนึงนะชื่อดาบว่าเลวิทานอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นครับแล้วก็ทำการจัดการอีลุงตุงนางกันก็เรื่องทั้งหมดก็ happy ending ก็คือไอ้นั่นก็ตายไปส่วนเทพนั้นก็ได้กลับขึ้นสวรรค์นะครับแล้วก็คนที่โดนสิงร่างก็เขาเรียกว่าได้ความดีความชอบไปประมาณนั้นตอนจบของเรื่องเนี่ยเขาก็ได้เขียนอธิบายไว้นะครับว่าก็คือหลังจากที่ลงไปเอาง้าวสำเร็จใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่อมาบนสวงสวรรค์นะก็คือไอ้แบบแปลนง้าวที่มันตกลงมาที่โลกนะครับมันเป็นง้าวที่แข็งแกร่งมากๆง้าวก็คล้ายๆทวนนะเพื่อนๆทีนี้มันเกิดเรื่องก็คือไอ้แบบแปลนเนี่ยมันกระจายไปทั่วสวงสวรรค์เลยก็คือแบบเขาเรียกว่าถ้าเกิดแบบทุกคนแม่งมีง้าวนี้ขึ้นมาคือสนุกแน่สวรรค์น่าจะปั่นป่วนนะครับคนที่สร้างแบบแปลนเนี้ยขึ้นมาเขาก็เลยสร้างเงาสวรรค์ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่า Princess de Velutigelang ก็คือเป็นชื่อว่าเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์นั่นเองครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นชื่อนี้ใช่แล้วมันเป็นชื่อเดียวกับชื่อของฟิตนั่นเองครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำประวัติฟิตได้นะคือฟิตมันอ่านนิยายใช่ไหมแล้วมันก็ตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นฟิตเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์ชื่อเดียวกันเด๊ะๆหลังจากที่เราได้อ่านข้อความของสำนักพิมพ์ที่ได้ตีพิมพ์เรื่องตำนานง้าวที่แตกสลายออกมาก็จะรู้นะครับว่าหลังจากที่คนเขียนตำนานเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะท้าทายตัวเองแล้วก็เขียนตำนานในรูปแบบใหม่ก็คือไปเขียนตำนานอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองซึ่งผมคิดว่าไอ้ คนเขียนเนี่ยมันน่าจะเขียนเรื่องที่ฟิตอ่านเช่นกันนะเดี๋ยวในอนาคตมันก็น่าจะเปิดเผยออกมานะครับว่า เนี่ยตำนานหรือว่านิยายที่ฟิตมันอ่านเนี่ยมันเป็นยังไงผมว่าน่าจะไปเปิดเผยในตอนที่อยู่อินาซึมะนะเพราะว่าสำนักพิมพ์ที่พิมพ์เรื่องนี้มาเนี่ยมันก็อยู่ในอินาซึมะเช่นกันครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปของผมเนี่ยก็คือวิดีโอในวันนี้มันไม่ได้ Impact อะไรต่อเนื้อเรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะที่ทำให้รู้ว่าฟิตเนี่ยน่าจะอ่านนิยายเรื่องไหนทำให้ตัวเองไปตั้งฉายาเป็นงั้นเป็นงี้นะแล้วก็ทำให้รู้ว่าชื่อของผู้แต่งนิยายที่ฟิตอ่านเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะ ก็ประมาณนั้นครับท่านผู้ชมโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับตำนานง้าวที่แตกสลายนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปผมว่ามันก็ทำความเข้าใจได้ยากพอสมควรนะเพราะผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะเพื่อตีความสำหรับไอ้6เล่มที่มันให้มานะซึ่งมันไม่ได้ต่อกันแบบขนาดนั้นนะคือมันข้ามถือว่าข้ามเรื่องไกลแล้วเพื่อนๆเหมือนเราดูอนิเมะก็คือดูตอนที่1แล้วอยู่ดีๆเรามาดูตอนที่8อะไรเงี้ยก็คืองงแต่ว่าเราก็แบบตีความย้อนขึ้นไปได้ว่ามันเจออะไรมาบ้างแต่ใน detail เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเดินทางมาเจออะไรบ้างเจออะไรบ้างได้แค่เดาๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคอนเทนต์หน้าครับท่านผู้ชมยกคลาส